สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องไปสุบุญสุขนพอกันกับช่องอนิษาเต้ยสะเดิด ลำเพลิน OFFICIAL ค่ะ วันนี้เราเดินทางมาวงใหญ่วันที่หนึ่งนะคะ
จ้างเขาเบามาขาย จ้างเขาลืมทำเบาเลยลืม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู ซุ้มที่เขาเรียกว่าล็อกไฮโซล็อกพูดกันเพราะๆนะคะ พี่น้องมาเบิ้งเบื้องหลังกันเลยจ้ะ
ล็อกผู้ดี
ล็อกผู้ดีค่ะพี่น้อง
เออมาล็อกผู้ดีค่ะนี่ล็อกผู้ดีก็ล็อกผู้ดีด้วย
ล็อกผู้ดีติ
ล็อกผู้ดีสามล็อก
สามล็อก
อืมล็อกข้างในเป็นล็อกตัวเพนี่
<laughs>
ล็อกตัวเพนี่อยู่ข้างในอยู่นะ
ล็อกเนี่ยค่ะ
ล็อกตัวเพนี่
ล็อกสอง
ก็บอกสุภาพแล้ว มาออกมันออกก่อนมันจะบ่ดีดูบ่ดี
ดูพอดีเป็นปะ
ล็อกตัวเพนี่
ล็อกสอง
เอานั่นดูลองดูดีอยากให้ได้มันเป็นอย่างก็
ล็อกดูดีนะอย่าเฮ็ดให้มัน เสียชื่อเสียชื่อเสียง
อย่างแม่
ก็ไปหาลิ้นแง่ปากแง่ข้างกันลิ้น
บ่เคยเฮ็ดจังซาน
นั่งใกล้กันนะนะอย่านะล็อกผู้ดีล็อกผู้ดี ให้มันเสียชื่อเสียงไทยบ่ได้
เออใครผู้ดี
ไทยผู้ดีค่ะ
จะไปเห็ดแย่ปากแย่ห้องกัน
ห้ามเพอให้คนไทยห้ามเพอเด็ดขาดให้คนไทยเวลาเฮ็ดหนังบ่ดีไปรี่ไกลๆเฮ็ดไกลๆอย่าไปเฮ็ดอยู่ในหลอกในล่า มันมีคู่มีค่ายด้วยห่า
เออเออเออ
ก่อนจะแสดงสักอย่างหนึ่งก็จะเขาไม่ได้หรอกเขาว่า
เออ
แห่มาตั้งแต่รถลั่งไปได้แห่ลั่งเขามาว้ายผ่อนมาอีโนน
แห่มาเนี่ย
ถือป้ายถือขบวนมา ก็จะเขาไม่ได้หลอกอืม
ล็อกเนี่ย ป้า
ก็เป็นง่ายๆเด้อค่ะ
ปูพรมแดงวะ
ปูมากเขาหือออกแล้วตัวนี้ ไม่ได้ไปง่ายแหละไม่ได้กินของหวานเลยน้ำแข็งละลายหมดล่ะ ถ้าแต่สอเลยอยู่น่ะหน้าก็ไม่ได้แต่ง
โอ้ยมือนี่
ของหวานก็สิบูดของหวานก็ทั้งสีบูด ก็เลยว่าจะเฝ้าไปกิน ก็เลยเห็นคนนั่งอันนั้นกันก็เลยมาขั้นแถว
อ่าขอถามได้ว่าส่งผมได้ว่าจะใส่ออก
ช่วงผมนี่ดิ ได้มันอภัยเสน่ห์ ของเจ้าของข้างเคลื่อนอหย่างก่อนนวด ช่วงผมเจะของข้างอัน เฮ็ดจนพูนตัวพุ่นบักไงฮะน่ะ
ทางไก่อารมณ์ดีเนาะ
ทางไก่อารมณ์วีน ไก่เวลาไก่มันวีนเข้าใจบ่ เมื่อนี้ร้องเพลงอย่างได้ร้องอยู่บ่
ฮะ
ร้องอยู่บ่คอนเสิร์ตช่วงอัน
ลองดิ
ช่วง ช่วงแมวล่า
ศิลปินรับเชิญไหม
เอาเขาคือเขียนมาช่วงแมวล่าเนี่ยคิดสกี
ช่วงแมวล่าจังใดแล้วนี่
เอา เออ
<laughs> ตลกจังใดนายเอกนี่
เขาเขียนมาช่วงแมวล่าเนาะ
โอ้ยหน่อยก็ดูถูกร้าย
ต้องไปเชียร์กับผู้เอด้วยจ้ะ
เศร้าตะโดดแล้ว
แล้วเขียน แล้วทงลงมาไม่เป็นช่วงแมวล่าเนาะ ต้องออกผู้เดียวดิ
ออกผู้เดียว
ผู้อื่นไม่ได้ออกผู้เขาออกช่วงรับเชิญแต่ว่าเจ้าของ ได้ออกช่วงแมวล่า
ยืมสุดแน่สัตว์
โว้ยสุดเขาไม่ได้สุดผู้ดีค่ะ ทีมกินเลี้ยงค่ะว่ามีแบบ แต่จะไปยืมอันชุดชุดอีสามเดี๋ยวบ่าชุดอีสามให้เพราะมันใส่ชุดแห่บังไฟอยู่
โอ้บ่ทัวเนาะมันสิใส่ใส่บ่ได้ข่อยผู้น้อยผู้จ้อยมาใส่ไงเนาะ
เอา โอ้ยใส่ได้หุ่นซ้ำกันอยู่
โอ้ย ผู้น้อยผู้จ้อยมาใส่บ่ได้
หุ่นซ้ำกับอีสามเลย
นั่นนั่นนั่น ส่งสายตายกันอีกแล้ว
สูจะมาหาเฮ็ดมันเป็นล็อกอย่างนี่สูนี่ซึ่งนี่มัน บ่รู้จักเพราะเขาล็อก
แพนกล่องไปดูแพนแพนกล่องแพนกล่องดู
สูบ่รู้ว่าล็อกประตูเป็นล็อกอีหยังสูสิมาหา ทรงสายตาพิฆาตความสมสู่หากันบ่ได้ซุ่มเกย์
แม่หนูคุยกับแม่โน้ต
ใครเป็นแม่มึง เอา ฮะ พ่อมึงมาแย่กูแล้วเหรอ
เอาอีตัวเล็กดู
น้องตัวเล็ก
น้องตัวเล็ก
น้องตัวเล็กข้าได้แดกหาอยู่
ของหวานจ้า
น้องตัวเล
อืม็น้องตัวเล็ก
ก น้องตัวเล็กทานอะไรจ๊ะ
อืม
ของหวานจ้ะแม่บี
ตัวเล็กได้ของหวานชื่อตัวเล็กนะคะแต่ตัวไม่ได้เล็กค่ะ เชื่อชื่อ
ว้า
พี่หอมก็
แม่ ไปโต๊ดเหม็น
ว้ายอืม อืม อืม
โอ้ยกระจองงองกระจองงอง
กูบอกว่าจังไหนว่าเป็นล็อกนี่มันเป็นล็อกจังไหนอีโนตมองโอ้ยบ่ขาลบหลอกเลยอีห่านี่ ไปเอาน้ำแข็งมากูไม่ได้ละลายชิมหมดละ กูมาทำยาพอหลอกอยู่ มันจะหือดิ โอ๊ย โอ๊ยสวัสดีค่ะป่าโมด สวัสดีค่ะ ว้าย สวัสดีค่ะป่าโมด คนเนื้อป่าโมดเออ
อันนี้หัวคนเอาคัก
คนเนื้อป่าโมด
ทำไมมาหัวคนคักหัวคนแน่
คนเนื้อป่าโมด
น้องตัวเล็กก็ปีนแล้ว
เออ
อืมมัน
น้องตัวเล็กอารมณ์วิน
โมโหหรือกัด
เสียงดังเสียงดัง แม่แฮปปี้จะไปใส่
ฮะ
แฮปปี้จะใส่
ถ้าเฮียขออยู่ในร่างมันให้ออกมา
ตายแล้วแฮปปี้บูดแล้ว
คือกินของหวานอยู่หวานคือขืนว่าหัน
เนี่ย โอ้แสดงว่าเราจอยลงเลยนี่
ป้าเดี๋ยว ป้าป้า
อุ้ยแสดงเราต้องจอยลงแน่นอน
ป้า โนด
อีหลีเราต้องจอยลง
ถ่ายคลิปถ่ายเออกับบออิ่มแล้วไม่ดี
เอา
อย่าเจ้าสีเดขึ้นอยู่เมื่อกี้เจ้าสีเดมือขึ้นมาอยู่เมื่อกี้
บอบอ
มีกล้องซื้อ
เขาอยากอายกล้องให้ซื้อเอานี่ เขาหันกล้องหนี
ขอมักหลอดช่องขอมักหลอดช่อง
เจ้าสิมัดรอดอย่างช่องคลอดบ่ จะจะบอรอดเอาไว้ก่อน
มึงก็หายจากคนละหอม
เอามันเป็นโอ๊ย
โอ้ ของอีเราตายที่หรอกกูมื่อนี่คันกูว่าตายมื่อนี่คันกูว่าลมมื่อนี่ว่าเศร้าของนะคะกูว่า อีหลี
เออโอเคตอนเต้นเจ้าก็จะได้ของอีก นี่เราบอกนัวหัวมวน จะโดนเทือกค่ะ แต่ว่าล็อกนี่นี่ เป็นล็อกผู้ดีนะคะ นับจากนี้เป็นต้นไป <laughs> ล็อกข้างในเห็นป่ะนี่เขาบ่งบอกเลยเนี่ยเป็นล็อกสอบล็อกล็อกล็อก
ล็อกล็อกสวมไหมนี่
นี่เขาเรียกว่าล็อกโสเพณี นี่คือว่าสกัดเป็นโซเพนี่ เมื่อกี้เราก็เป็นโซเพนี่เด้ไล่ออกก็ซื้อได้นี่อีโนเมื่อกี้ก็จะเป็นล็อกโซเพนี่
เออ
กูเป็นโซเฟนี่
ไอชื่อโน้ต
มึงเป็นยังไง
เป็นผู้ฆ่า
โอ้ย
กูผู้ซื้อสนอง
เป็นผู้ฆ่า
กูนี่เป็นผู้ซื้อมึง
ว้าย กูบอกว่าอย่าบอกให้กู กูไม่ตอบว่ากูเป็นผู้ดี โอ้ยหามึงก็ได้ออกก่อน เข้าใจกันว่าว่าตลอดว่ากูเป็นผู้ดี
กูนี่เป็นผู้ซื้อ
ตายละไม่ใช่เป็นโสเพณีน้ำเขา
เออ
อันนี้ละสั่งอันนี้ อย่าหันน่ะ
อันนี้มึงจะว่าเป็นหยัง
เป็นอย่าง
ผู้ขายเบียร์ ผู้ขายบัตรอันร้านเด้งดึงแม่
โอเค โอเค
แม่บีแล้วเป็นผู้ขายบัตรร้านเด้งดึงเนี่ยมือแรกกับมาหารับจอบให้ผัวอันกับลูกเรียนขายบัตร
ค่าบ่ำหรือเปล่า
อืมแล้วเป็นอันแม่ค้าขายค่าบัม มึงถามเราอึดอัดบ่นั่น
เป็นถึงได้แต่แม่
นะเอิร์กเราเราอึดอัดบ่น่ะเอิร์กเรานั่น
ดันขึ้นไปดันขึ้นไป บอกเอาบอกหาย
นางกวักโอ้ยอันนี้แมวกวัก
<laughs>
เราเป็นคังคูใบ
อืม อืม
แปดนาทีไปเลย
โอ้ยก้าวก้าวจะฮอดแล้ว อดเอาอีกนิดเดียว แต่ว่าคลิปนี้น่าจะได้ค่าตัวหลายอยู่หรอกเนาะ
ใช่
อีหลี
แม่ ทำไมขอยรวบพระเจ้าขอยอยากจะกินยาพาราสองเม็ดแล้วจะรวบตึงหลาย แต่ว่าคนหนึ่งดึงผมขอยแล้วตึงปานนี้
ด้วยอะไร
แล้วเจ้ารวบแต่ละเตือนเจ้ามาจากจุก ห้าจุก
สามจุกถ้าตีเราก็เป็นอินเอสเอสปวกไก่หน่อยจุกไก่จุก ถ้าผิดไม่คอยกันเอสปวกไก่หน่อยใส่โอ้ยเดี๋ยวว่าแล้วมาตายไง
มาแล้วโนด มาเลย เห็นบอ
อืม
นี่แล้วอะไรหาเอิ้นหาไส้หมอหนวดหมอหึง
เออ
อัน
ยูทูบเบอร์สาวเออ
ยูทูบเบอร์ นี่ดิ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
เพื่อนมาถาม
แปดนาทีไปแปดนาทีไป
โอ้ยแปดแล้ว
เอาพี่น้องไว้สนิทแล้วเด้อบายบายเจอกันใหม่จ้า